กลับเข้าสู่เจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand เอาละครับ สักครู่เราจะไปกันที่ผู้ว่าการสำนักงานตรวจเงินแผ่นดินผู้ว่าสตง
สตงค่ะ
คุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสสักครู่นะครับ แต่ว่า ตั้งประเด็นกันก่อนนะ
ค่ะ
จำได้หรือไม่ ในรายการเจาะลึกทั่วไทย Inside Thailand ได้เคยสะท้อนความรู้สึกลึกๆก็ความรู้สึกที่เจ็บปวดลึกๆของข้าราชการบางกลุ่มนะครับ เขาบอกว่าที่ผ่านมาเนี่ยมีการใช้อำนาจมาตรา 44
ค่ะ หัวหน้าคสช.
สั่งพักการทำหน้าที่ของทั้งข้าราชการและนักการเมืองระดับท้องถิ่น
ค่ะ
จำนวนไม่น้อยทีเดียวหลายรอบทีเดียว
อย่างน้อยก็300ละ
ก็หลายคน
ค่ะโอ้เป็นร้อยค่ะ
เป็นการใช้อำนาจมาตรา 44 สั่งพักการทำหน้าที่ทั้งระดับข้าราชการ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นก็คืออปท.
ค่ะ
และข้าราชการ และนักการเมือง
นักการเมืองท้องถิ่นและข้าราชการในกระทรวงต่างๆด้วย
ท้องถิ่น แต่สิ่งที่เขาสะท้อนผ่านเจาะลึกทั่วไทยก่อนนั้นเขาบอกว่า ก็ จะสั่งพัก
ก็พักไปตั้งนานละ
การทำหน้าที่ จะ จัดสภาวะแวดล้อมเพื่อเอื้อต่อการสอบสวนความผิดก็ว่ากันไปไม่ได้ว่า
ค่ะ
แต่ว่ามันก็นานแล้วนะ
มันควรจะมีความชัดเจนนะ
ผิดก็ว่า
ก็ว่าไปเลยแต่ถ้าไม่ผิดก็คืนความชอบธรรม
ผิด ถ้าไม่ผิดควรคืนความชอบธรรม
ก่อนที่เขาจะเกษียณไปแล้วไม่ได้รับความชอบธรรมอันนั้น
ถ้าผิดเชือดเลยอย่าช้า
อันนั้นถูกต้องเป็นหลักการ
ผ่านไปปีหนึ่งรอบแรกๆนะผ่านไปปีหนึ่งจนป่านนี้ก็ยังพักการทำหน้าที่อยู่อย่างนั้นโดยที่ไม่มีคำตอบว่าตกลงเขาผิดหรือเขาไม่ผิด
ใช่ บางคนเกษียณไปละ
บางคนเนี่ยนะฮะมีชนักปักหลังด้วยม.44 จนกระทั่งเขาเกษียณนะ
เกษียณไปละ
เกษียณและจะตายวันตายพรุ่งก็ไม่รู้ว่า
ค่ะ
แต่มันจะมีตราบาปอยู่ที่หน้าผากตลอด
เพราะมันยังไม่เคลียร์ตราบใดยังไม่มีการอธิบายคำตอบนั้นออกมา
ถูกไหมครับ ข้าราชการเขาขอความเป็นธรรมนิดนึง
ค่ะ
เคลียร์หน่อยได้ไหม เราเคยตั้งประเด็นทำนองนี้ไป
ค่ะ
และแล้วในที่สุดนะฮะเมื่อวานก็ได้เกิดภาพหนึ่งที่สังคมน่าจะโฟกัสนะ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นอปท.เข้ายกทีมไปขอพบพลเอกไพบูลย์ คุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม
มือตรวจสอบไง
ในฐานะผอ.สอชต.
สอตช.
สอตช.
ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ
ไปขอเคลียร์เรื่องที่มีการใช้ม.44 สั่งพักการทำหน้าที่ทั้งข้าราชการและนักการเมืองในระดับท้องถิ่นในอปท.
ค่ะ
เป็นปีแล้วหลายเดือนผ่านไป
ไม่มีความคืบหน้าใดๆ
เคลียร์หน่อยได้ไหม ผิดก็เชือดเลยอย่าช้าแต่ถ้าไม่ผิดเนี่ยนะฮะคืนความเป็นธรรมด้วย
คืนตำแหน่งเข้าไป
และไอ้ที่ว่าผิดเนี่ย ดูนิดนึง มันจงใจทุจริตหรือแค่ อะไรล่ะผิดพลาดในเรื่องของ ระเบียบ
ขั้นตอนระเบียบกระบวนการบางอย่างหรืออาจจะ
อะไรต่อมีอะไรบางประการ ประมาณนั้นนะครับ
นำเสนอไม่ถูกขั้นตอน
อย่างนั้นเลย พลเอกไพบูลย์ก็เรียก อีก3คีย์แมนเรื่องปราบทุจริตเนี่ยนะครับ
เพราะต้องเป็นมือตรวจสอบไงมือขุดคุ้ยตรวจสอบ
มาร่วมรับฟังมาร่วมแลกเปลี่ยนกับบรรดาอปท.ด้วยที่ยกทีมกันเข้ามาขอพบนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
1คุณพิสิทธิ์
สตง
2คุณประยง
ค่ะ
เลขาธิการปปท
ปปท ค่ะ
3คุณสรรเสริญพลเจียก
ปปช
เลขาปปช
ค่ะ
นะครับ
เป็นสามมือสนับสนุนการตรวจสอบนะคะ
ดังนั้นสนทนากันแล้วเป็นอย่างไรสักครู่เราจะไปสอบทานนะครับ
ค่ะเราจะไปพูดคุยกับคุณพิศิษฐ์ ลีลาวชิโรภาสนะคะหนึ่งใน3องค์กรที่ไปพูดคุยเมื่อวานนี้นะคะในฐานะผู้ว่าการตรวจเงินแผ่นดินค่ะ สวัสดีค่ะคุณพิศิษฐ์ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ คุณอมรรัตน์คุณดนัยครับ
ค่ะ
ครับเมื่อวานอปท.ยกทีมไปพบพลเอกไพบูลย์ขอเคลียร์เรื่องที่มีการใช้มาตรา 44 เช็คบิลพวกเขานะครับ
ครับ
สั่งพักการทำหน้าที่จับเข้าแขวนบ้างอะไรบ้างนะครับ
ครับ
บางคนเนี่ยโดนตั้งแต่รอบแรกนะ
ครับ
ครับเป็นปีละบางคนก็ครึ่งปีบางคนก็3 เดือนเขาถามว่ามันนานแล้วนะถ้าเขาไม่ผิดคืนความเป็นธรรมให้เขาด้วยถ้าเขาผิดอย่าช้า
ครับ
รีบเชือดเลยทำไมมันช้านักบางคนเนี่ยดึงไปดึงมาจนเกษียณน่ะเกษียณไปแบบมีตราบาปสักอยู่ที่หน้าผากตัวเองนอนตายตามไม่หลับเมื่อวานเขามาขอเคลียร์เรื่องนี้และอธิบายกับเขาไปอย่างไร
ครับ
ค่ะตอบไปยังไงบ้างคะ
ครับ
ครับ ก็อธิบายไปตามแนวทางที่อยู่ในคำสั่งครับ ก็คือ
ครับ
อืม
ถ้าเผื่อว่าทางหน่วยงานเจ้าสังกัดหรือผู้บัญชาเนี่ย
ครับ
ได้มีการตรวจสอบข้อเท็จจริงแล้ว
ครับ
ได้ข้อยุติอย่างไรเนี่ยก็ให้แจ้งมาที่สอตช
ครับ
ค่ะ
แล้วทางสอตชก็จะส่งให้ 3-4 องค์กรที่เป็นต้นเรื่องของการเสนอเรื่องเข้ามาที่ให้ใช้มาตรา
ครับ
44 เนี่ย
ครับ
ไปประกอบการพิจารณาให้ความเห็นประกอบด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ถ้าเผื่อความเห็นตรงกันก็น่าจะไม่มีปัญหาอะไร
อ๋อ
แต่ถ้าความเห็นเกิดมีข้อแตกต่างอะไรบ้างก็ไม่เป็นไร
อืม อือหือ
ทางหน่วยงานที่ตรวจสอบก็ทำความเห็นประกอบมา
ครับ
แล้วทางสอตชก็จะเสนอไปทั้ง
ครับ
ข้อเท็จจริงจากการตรวจสอบของ
ครับ
เจ้าสังกัดกับความเห็นขององค์กรตรวจสอบที่เป็นต้นเรื่องนะครับประกอบคู่กันไป
ครับครับ
ค่ะ
ครับ
เพื่อให้ทางศูนย์สอตช ทางนายกเนี่ยท่านพิจารณาดูว่าจะสมควร
ครับ
ที่จะเพิกถอนคำสั่งทางปกครองนี้หรือไม่อย่างไร
ครับ
ค่ะ
นะครับ
งั้นคำสั่งที่มีไปก่อนหน้านี้หลายล็อตทีเดียวเนี่ยมันติดอยู่ที่ต้นสังกัดหรือว่ามาอยู่ที่ทางหน่วยงานจะต้องตรวจสอบค่ะ
ก็มีหลายส่วนครับ คือสาเหตุที่มีการใช้มาตรา 44 ก็เพราะว่าเนื่องจากองค์กรตรวจสอบทั้งหลายเนี่ย
ครับ
ที่มีการแจ้งผลดำเนินการไปแล้ว ในส่วนของเจ้าสังกัดเนี่ยยังไม่มีข้อยุติในการดำเนินการทางวินัย
ครับ
หรือการดำเนินการอื่นที่เกี่ยวข้องนะครับ
อืม
มัน
ครับ
ค่ะ
ก็เลยเป็นสาเหตุที่เราจะต้องมาใช้มาตรา 14 เพื่อระงับยับยั้ง
ครับ
ให้หยุดการทำงานไว้นะครับ
ครับ
ค่ะ
แต่ก็ให้รอฟังผล
ครับ ครับ
จากการดำเนินการของเจ้าสังกัดบวกกับการดำเนินการอื่นถ้าเผื่อว่าผลนั้นออกมาเร็ว
ครับ ครับ
เช่นพนักงานสอบสวนสอบสวนเร็วส่ง
อืม
ครับ
อัยการเร็วหรือพนักงานสอบสวนสั่งไม่ฟ้องเร็ว
ครับ ครับ
นะครับอันนี้ก็คู่ขนานกันไปทั้งสองฝ่ายครับ
ค่ะ อืม
ครับครับ
ค่ะ
ดังนั้นอยากจะไล่เส้นทางของเรื่องอีกสักครั้งนะครับคุณพิสิทธิ์ครับ
อืม
ครับ
คำว่าต้นเรื่องอาจจะหมายถึงสตงอาจจะหมายถึงปปทอาจจะหมายถึงปปชก็ได้
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
ถูกต้องไหมครับต้นเรื่องก็คือหน่วยงานตรวจสอบนั่นแหละ
ต้องครับ
อืม
ครับ
นะครับสมมติสตงเป็นต้นเรื่องไปเจออะไรบางอย่างนะครับจากต้นเรื่องนั้นก็จะโยนเรื่องเข้าไปที่สตชศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติถูกไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
ถ้าในขั้นตอนของสตชเห็นด้วยเห็นว่ามีประเด็นเห็นว่ามีมูลจะต้องเคลื่อนต่อ
ครับ
ก็จะเสนอให้ท่านนายกใช้อำนาจหัวหน้าคสชม.44 พักการทำหน้าที่แขวนหรืออะไรก็แล้วแต่เปิดที่เปิดทางให้มีการสอบต่อเนื่องถูกไหมฮะ
ใช่ครับ ครับใช่ครับ
ค่ะ
เมื่อมีคำสั่งม.44 ออกมาปั๊บเนี่ยสตชก็จะส่งเรื่องต่อไปที่ต้นสังกัดสมมุติเป็นข้าราชการมหาดไทยก็จะส่งมาที่กระทรวงมหาดไทย
ครับครับ
เพื่อให้สอบสวนทีนี้
มัน
กระทรวงมหาดไทยหรือต้นสังกัดสอบสวนผลเป็นประการใดก็ย้อนกลับมาที่สตช
ใช่ไหมคะอืม
ครับถูกต้องครับใช่ครับ
สตช สามารถทั้งเห็นด้วยและไม่เห็นด้วย
ครับครับใช่
ค่ะ
ถ้าเห็นด้วยก็ว่าตามต้นสังกัด
ครับ
และถ้าไม่เห็นด้วยทำอย่างไรครับ
ถ้าไม่เห็นด้วยก็คงต้องอยู่ในสภาพนี้อีกสักระยะหนึ่งครับต้องทนนิดหนึ่งครับแต่ว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายหน่วยอย่างเช่นหน่วยงานทางด้านกระทรวงมหาดไทยเนี่ยตั้งแต่รอบแรกๆเนี่ยท่านก็รับลูกเลยนะครับก็ตั้งกรรมการสอบสวน
หาข้อมูล ค่ะ
ครับ
วินัยร้ายแรงไอ้อย่างนี้ก็คือตรงไปตรงมาแล้วก็ทุกอย่างก็เดินหน้าไป
ครับ ครับ ครับ
ก็มีหลายท่านก็ถูกสอบแล้วเห็นว่าผิดวินัยร้ายแรง
ครับ ครับ
ก็เพียงแต่อยู่ในกระบวนการที่จะสั่งลงโทษเท่านั้นนะครับแต่ว่า
ครับ ครับ
ค่ะ
อย่างองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยส่วนใหญ่แล้วจะมีปัญหาก็คือบางคนก็กระทำผิดต่อหน้าที่เนี่ยในสมัยก่อนที่จะมาถึงยุคปัจจุบัน
ครับ
แต่เนื่องจากว่าทางกฤษฎีกาเนี่ยตีความว่าการลงโทษทางวินัยกับองค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยแม้อาจจะกระทำในยุคหนึ่งแต่เมื่อกลับเข้ามาสู่ตำแหน่งใหม่จะไปถือว่าพ้นไปแล้วแล้วก็วินัยขาดตอนนั้น
ครับ
ก็คงจะไม่สร้างธรรมาภิบาลที่ดีท่านก็วินิจฉัยว่า
ครับ
สามารถเอามาลงโทษได้ในภายหลังก็คือมีการสอบสวนได้ครั้งใหม่แม้จะไม่ได้ทำอะไรเลย
ครับ ครับ
นะครับก็สามารถลงโทษได้
ค่ะแต่สอบครั้งเก่า
ครับ
ครับทีนี้เราก็เลยต้องมีการกระตุ้นลักษณะอย่างนี้
อื
ก็คือหนึ่งก็คือเสนอให้พักงานไว้ก่อนสองก็คือเร่งรัดให้หน่วยงานเจ้าสังกัด
ม อืม อืม
หรือบังคับบัญชาเนี่ยให้เร่งดำเนินการทางวินัยที่เกี่ยวข้องโดยเร็วนะครับ
อืม
ค่ะ
เพื่อทางสตงหรือทางองค์กรตรวจสอบเนี่ยจะได้เอามาประกอบการพิจารณาให้ความเห็นได้
อืม ครับ
นะครับ
ครับ
แต่ว่าในเบื้องต้นก็คือส่วนใหญ่ที่สอบเนี่ย
ครับ
ประเด็นปัญหาที่ทางปปชอาจจะน้อยกว่าทางสตง
ครับ
อืม
คือปปชเนี่ยส่วนใหญ่แล้วเป็นเรื่องที่ท่านรับไต่สวนแล้วอ่ะมีมูลแล้วอ่ะ
อืม
ค่ะ
นะครับบางเรื่องก็อยู่ระหว่างจะชี้มูลแล้วอ่ะนะครับ
อืม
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 เพราะฉะนั้นขั้นตอนนี้ก็ยังไม่ต้องเจ้าสังกัดทำอะไรก็ได้ไม่ทำก็ได้
อืม
นะครับแต่สำหรับเรื่องที่สตงแจ้งเนี่ย
อืม
เนื่องจากสตงเราไม่ได้เป็นพนักงานสอบสวนนะครับเพราะฉะนั้น
เหมือน
ที่เราแจ้งนี่เราต้องส่งต่อไปยังปปชเพราะฉะนั้น
อ๋อ เราต้องส่งต่อ
หน่วยงานเจ้าสังกัดเนี่ยถ้าเขาไม่ดำเนินการเนี่ยบุคคลพวกนี้ก็สามารถจะ
ครับ
ทำงานอยู่ในหน้าที่ทางบริหาร
ครับ ครับ
นะยังไม่ได้รับผิดชอบอะไรเลยเพราะ
ครับ ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นประเด็นจึงต้องมีการดำเนินการมาตรา
ครับ
44 นะครับ
ค่ะ
ครับ
งั้นสรุปว่าทุกประเด็นที่มีการสั่งพักราชการเนี่ยยังอยู่ใน process กระบวนการถูกต้องไหมคะ
ครับก็อยู่ในกระบวนการแต่ว่าสิ่งที่จะต้องเร่งรัดก็คือเร่งรัดไปยังหน่วยงานเจ้าสังกัด
แล้วมี
ครับ
นะซึ่งทางสตช.เมื่อวานก็ได้ข้อสรุปว่าจะ
อ๋อต้นสังกัด ค่ะ
อำนวยการในการที่จะเร่งรัดไปยังหน่วยงานเจ้าสังกัดทุกหน่วย
ครับ
ที่มีหน้าที่ต้องพิจารณาสอบสวนทางวินัยเนี่ย
อืม
ครับ
ว่าให้เร่งสอบสวนแต่สำหรับรายที่มีการสอบสวนทางวินัยแล้วส่งมายังสตช.เนี่ย
ครับ
ก็มีอีกขั้นตอนเล็กๆก็คือทางสตช.ก็ส่งมาให้ทางหน่วยงานตรวจสอบดูว่าเห็นพ้องกันหรือไม่อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อ๋อส่ง
ค่ะ
เราก็จะรีบทำความเห็นตอบมาที่สตช.เช่น
ย้อนมาต้นเรื่องส่งย้อนมาต้นเรื่อง
อันนั้นส่งกลับ
เดียวกัน
อืมอืม
มาแล้วค่ะเอ๊ะควรจะมีกำหนดกรอบหรือเวลาไหมคะว่าต้นสังกัดเนี่ยไปแต่ละประเด็นแต่ละเรื่องเนี่ยเพื่อที่ให้มันมีความชัดเจนเพราะมันก็ทิ้งช่วงมานานพอสมควร
ครับ ครับก็กรอบเวลานั้นก็เป็นเรื่องของการเร่งรัดนะครับก็
มีคุยกันไหมคะ ค่ะ
อืม
ทางสตช.ก็รับที่จะดำเนินการไป
ครับ
แจ้งเจ้าสังกัดนะบอกว่าให้เร่งดำเนินการเพื่อจะสอบสวนให้มันได้ความข้อเท็จจริงได้เป็นที่ยุติแล้ว
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็รีบส่งมากันแล้วกันนะ
ครับครับ
ให้เร็วอืม
ครับทั้ง ในส่วนขององค์กรตรวจสอบที่เป็นต้นเรื่องนี่เราก็พยายามให้ความเป็นธรรมอย่างเต็มที่
ครับ
ค่ะ
นะครับก็เพียงแต่เอามาดูว่าสอบสวนแล้วเราจะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยยังไงเท่านั้นเอง
อืม มาดูข้อมูลอีกทีหนึ่ง
แล้วเราก็จะรีบสรุปข้อเท็จจริงความเห็นเนี่ย
ครับ ครับ
ประกอบการพิจารณาของสตช.คู่ขนานกันไป
ครับ
ค่ะ
นะครับ
ครับครับ
มีใกล้จะสรุปหรือเร็วๆนี้ที่มีเตรียมจะเอาเข้าที่ประชุมสอตชที่มันตกผลึกแล้วไหมคะ
ก็มีส่วนที่เขาชี้แจงมาที่ทาง
ครับ
ปปท.
ปปท
ก็คือเป็นในฐานะเลขาของสตช.บ้างแล้วส่วนหนึ่งก็คือทางวินั
อืม
ค่ะ
ยนั้นดำเนินการแล้วมีความเห็นมา ทางเลขาก็ส่งมาให้ทางสตง.ให้ความเห็นประกอบว่าที่เขาสอบมาเนี่ยเรามีความเห็น
ครับ
ด้วยหรือไม่นะส่วนใหญ่
ครับ
ที่สอบมาก็ มันก็มีความเห็นไม่ใช่ตรงกันนะเพราะฉะนั้น
ครับ
ความเห็น
ทางสตง.ก็ต้องทำความเห็นประกอบ
ครับ
แต่ในส่วนนี้เราจะเร่งเต็มที่เลยครับคือ
ครับ
อืม
ไม่ต้องกำหนดเลยครับมาถึงก็วิเคราะห์แต่ถ้ามีข้อสงสัยก็ดูเพิ่มนิดหน่อยนะครับ
ครับครับ โอเค
อืม
ครับ
โอเคในกรณี
คือส่วนใหญ่ที่เราสอบมามันชัดเจนมากแล้ว
โอเคครับครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องซื้อแพงซื้อที่ตาบอดหรือ ไม่ซื้อของไม่ได้ของอะไรเนี่ย
ครับ
ก็ส่วนใหญ่มันชัดเจนอยู่แล้ว
อืม
ครับ
แต่เราก็จะดูเพิ่มให้ความเป็นธรรมครับ
ครับ
ค่ะ
ในกรณีที่ต้นเรื่องกับต้นสังกัดนะครับมีความเห็นแย้งกันนะฮะคนที่จะยุติก็คือสตช
ไม่ตรง
ใช่ครับ
จบกันตรงนั้นนะครับ
ครับครับครับ
ซึ่งประกอบด้วยหลายหน่วยนะครับ
ครับ
ทีนี้ที่บอกว่าส่งเรื่องต่อให้ต้นสังกัดไปสอบนะครับเป็นการสอบทางวินัยใช่ไหมครับ
ทางวินัยครับทางวินัย
ส่วนทางอาญาแล้วครับทางอาญา
ทางอาญานั้นก็เป็นเรื่องของกระบวนการยุติธรรมโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็งานที่เข้าปปช.ก็ปปช.ก็ดำเนินการ ไปนะครับก็ชี้
อืม
อืม
มูลหรืออาจจะยกหรืออะไรก็แล้วแต่ก็เข้ากระบวนการขององค์กรอิสระอันนี้
อ๋อแสดงว่า
ทางสอตช.จะไม่มาก้าวล่วงอะไร
ครับ ครับครับแสดงว่าในหนึ่งเรื่องที่มันมีมิติทั้งทางวินัยและก็ทางอาญานั้นนะครับ
ครับ
จากต้นเรื่องส่งมาที่สตช.
สตช
ครับ
สตช.ก็จะส่งต้นสังกัดส่งต้นสังกัดนั้นคือให้ดูเรื่องของวินัยส่วนทางอาญานั้นก็แยกส่งมาที่ปปช.
ครับ ครับครับ ครับครับ
คู่ขนานกัน
ก็จะเรียนข้อเท็จจริงว่าถ้าสม
คู่ขนานกัน
อืมทำคู่ขนานใช่ไหมคะ
มุติว่ามีการออกคำสั่งยกเลิก ในมาตรา 44 ไปแต่ถ้าสุดท้ายแล้วปปช.ชี้มูลก็ต้องหยุดทำงานอยู่ดี
โอเค
นะครับแต่ศักดิ์ศรีมันจะต่างกันหน่อย
อ่า
ครับ
ก็คือ 44 ยังคุยได้บ้างนะฮะแต่ถ้ารอสุดท้าย
ครับ
กลับมาสู่ตำแหน่งแล้วปปช.
ครับ
ชี้อีกทีตอนนี้หลุดอีกทีตอนนี้
ครับ โอเค
หมดศักดิ์ศรีเลยครับ
โอเค
อืมค่ะ
ดังนั้นจากต้นเรื่อง แยกแล้วก็เข้าไปที่สตช.แล้วก็แยกสองทางถ้ามีประเด็นทางอาญาและเป็นข้าราชการนักการเมืองก็ส่งไปที่ปปช.
กับปปช อืม
ครับ
ถ้าเป็นตัวเล็กตัวน้อยก็
ใช่ครับ
กับปปท
ส่งไปที่ปปท.
อืม
ใช่ครับ
ขณะเดียวกันสำนวนเดียวกันก็ก๊อปปี้และส่งต่อไปที่ต้นสังกัดเพื่อสอบในทางวินัย
ใช่ครับ
นะครับในทางปปช.นี่ก็ว่าของเขาไปนะฮะ
ครับ ครับ
อืม
ทางสตช.ไปยุ่งเขาไม่ได้
ครับ
ส่วนทางวินัยนั้น สอบเสร็จอย่างไรก็ย้อนมาที่สตช.
ครับ
ถ้าเห็นพ้องกันก็จบถ้ามี
มาดูค่ะ
ครับ
มุมแย้งกันสตช.ก็จะย้อนเรื่องไปที่ต้นเรื่องสักนิดหนึ่งคุณเห็น
ครับ
ร่วมหรือเห็นแย้ง
อืม
ใช่
ประมาณนั้นแต่ในที่สุดถ้าแย้งกันก็จบที่สตช.
ก่อนจะชี้ขาด อืม
ใช่ครับเพื่อความเป็นธรรมทั้งสองฝ่ายทั้งคนที่โดนมาตรา 44 ทั้งประชาชน เจ้าของความเสียหาย
ครับ ครับ
อืม
นับถึงวันนี้นะครับคำสั่งม.44 เช็คบิลข้าราชการแบบเนี้ยแล้วก็นักการเมืองแบบเนี้ยมันก็ออกมาหลายครั้งหลายฉบับและรวมเบ็ดเสร็จมันกี่คนแล้วจำได้ไหมฮะ
กี่ตำแหน่งพอจะรู้ไหมคะเป็นร้อยอะค่ะ
กี่คนจำนวนคน
ครับครับก็
เป็น
หลายร้อยใช่ไหมฮะ
ก็เกือบร้อยมั้งครับครับ
เอ๊ะ
จำตัวเลขไม่ชัดเจนครับขออภัย
แค่ร้อยเดียวเหรอฮะ
เพราะล็อตหลังก็ 59 แล้ว
ครับครับผมว่าประมาณนี้ครับเพราะว่าเราเอาเฉพาะตัวที่เป็นผู้บริหารระดับสูงนะครับ
อืม
อืม
ส่วนระดับล่างนี่เราส่งไปให้เจ้าสังกัดโดยตรง
ครับ
จะไม่มาประกาศใช้มาตรา
ค่ะ
44 อย่างนี้นะครับ
ครับ
อ๋อ
ครับ
แต่ว่าการทำอย่างนี้เนี่ยมีส่วนอย่างมากครับที่ทำให้ภาพลักษณ์ของประเทศชาติในเรื่องความโปร่งใสในเรื่องการต้านทุจริตเนี่ย
ครับ ครับ ครับ
ชัดเจนมากขึ้นจนปัจจุบันอย่างที่เราเห็นครับ
ครับ ครับครับ กลับเรียนนิดนึงนะฮะ
ครับ
บนจอคอมพิวเตอร์เนี่ยจะมีคุณผู้ฟังกับคุณผู้ชมเนี่ยฝากถามนะฮะฝากถามสตงนะฮะ
อืม ค่ะ
ครับผมใช่ครับ
ผลักดันมาตรฐานให้กับอปท. 7,500 แห่งให้มันโปร่งใสตรวจสอบได้แบบมีมาตรฐานสักนิดได้หรือไม่อยากให้ทำแบบบริษัทในตลาดหลักทรัพย์ ที่บริษัทในตลาดทรัพย์จะต้องเปิดเผยงบการเงิน เปิดเผยรายงานประจำปีประชาชนสามารถเข้าไปอ่านได้เป็นข้อมูลสาธารณะประมาณนั้นนะครับอปท.ทำแบบเดียวกันได้ไหมจะได้เข้าไปดูไส้ใน
ข้อมูลทั้งหมด
ครับ
ทำได้ไหมอย่างนั้น
การทำงานการใช้เงินต่าง
ครับ
ทำได้ไหม
โดยหลักการแล้วต้องทำได้อย่างนั้นนะครับทุกวันนี้ปัจจุบันนี้เราก็พยายามทำในสิ่งเหล่านี้นะครับ
ครับ ครับ
โดยเฉพาะอย่างยิ่งการที่มีการตรวจสอบแล้วก็มีมาตรการในเชิงปกครองอย่างนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งแต่ขณะ
ครับ ครับ
ๆค่ะ
เดียวกันในเรื่องหลักการหรือว่ามาตรการพวกนี้เนี่ยก็เป็นสิ่งที่สามารถทำตามหลังจากนี้ไปได้ครับโดย
ครับ
ค่ะ
เฉพาะอย่างยิ่งในกระบวนการโปร่งใสตรวจสอบได้ซึ่งเป็นหลักธรรมาภิบาลอยู่แล้วนะครับเพียงแต่ว่าเรื่องอย่างนี้ต้องผลักดันผ่านองค์กรกำกับดูแลนะฮะซึ่ง
ค่ะ
ครับ
เป็น
อืม
เจ้าของเรื่องแต่ในส่วนขององค์กรตรวจสอบเราเสนอได้ครับผม
ครับครับทีนี้มันมีกฎหมายที่จะไปบังคับก็ได้ไหม
ไม่ หรือต้องออกเป็นคำสั่งอะไรในการ
หรือจะใช้คำสั่งทางปกครองหรืออย่างไรครับ
ที่ให้ต้องเปิดเผยข้อมูลอะไรเงี้ยผ่านระบบออนไลน์อะไรต่าง
ครับครับ ครับคือจริงๆแล้วคำสั่งทางปกครองก็เสนอได้แต่อย่างที่ว่าเพื่อลดปัญหาว่า องค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยมักจะอ้างว่ากระจายอำนาจเป็นองค์กรอิสระนะครับอิสระในเชิงความคิดนะฮะแ
ไปยุ่งกับเขาไม่ได้
ๆอืม
ต่ไม่ได้อิสระจากการตรวจสอบได้เพราะฉะนั้นจะ
ครับ
อืม
อิสระจนกระทั่งประชาชนไม่รู้ที่มาที่ไปเนี่ย
ครับ
แล้วกลายเป็นเรื่องที่ต้องมาสงสัยร้องเรียนเนี่ยจะได้แก้ปัญหาพวกนี้ให้หมดครับ
ครับ
อืม
ประมาณนั้นนะครับ
ค่ะ
และก็เขาอยากให้มีการเปิดเผยธุรกรรมระหว่างอบต.ผู้บริหารอบต.กับธุรกรรมระหว่างอบต.กับกิจการของเครือญาติของผู้บริหารอบต.
ผู้บริหารอบต
ครับอันนี้ผมเรียนได้ว่าในส่วนที่เจอมาตรา 44 หลายส่วนก็คือโดนเรื่องเข้าไปมีส่วนได้เสียโดยตรงโดยอ้อม
ครับ
นะครับก็คืออุดหนุนญาติพี่น้องอะไรเงี้ยนะ
อ๋อ รับงานได้งาน
ครับเช่นสมมติว่าเอาไปทำถนนเสร็จญาติก็มาเช่าที่หน้า
อืม
ครับ
ถนนที่เขาทำอะไรเงี้ย
ครับ
อ๋อ
นะอย่างเงี้ยมันโดยอ้อมนะแต่ว่า
ครับ ครับ
ก็สามารถจะตรวจสอบได้
ครับครับครับ
คือเรียนว่าทุกอย่างทุกวันนี้เนี่ยเรื่องการตรวจสอบเนี่ยมันหนีไม่พ้นการตรวจสอบนะครับเพราะฉะนั้นอยากจะฝากไว้ตรงนี้เลยว่าอย่าไปคิดว่าทำแล้วไม่รู้นะหรือว่าไม่เปิดเผยโปร่งใสแล้วก็จะได้ทำได้สบายๆแต่พอเจอการตรวจสอบเนี่ย
ครับ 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 ครับ
เชิงลึกเข้าไปมันก็จะความจริงก็จะปรากฏ
โอเค
ครับ
ค่ะ
ครับขอเรื่องสุดท้ายครับไหนๆก็ไหนๆนะครับ
ครับ ครับ
เรื่องอุทยานราชภัฏเนี่ยมันไปถึงไหนไปติดอะไรครับ
ครับ
จำได้ว่าก่อนหน้านี้คุณพิสิทธิ์เคยให้สัมภาษณ์ในรายการเจาะลึกทั่วไทยนี่แหละว่าอยากได้ตัวเซียนอุ
ครับ
อยากได้ตัวเซียนอุมาสอนเรื่องเป็นจิ๊กซอว์สำคัญทีเดียวในการที่จะบอกเรื่อง
ครับ ครับ ครับครับ
คลี่เรื่อง
ครับผม
ตกลงในส่วนนั้นประเด็นนั้นเซียนอุตามตัวเจอหรือไม่หรืออย่างไรครับ
ครับครับอันนี้ก็พอดียังไม่มีใครมาถามนี่ก็นับว่าเป็นรายการแรกที่ถามเรื่องนี้นะครับก็เรียน
ครับครับ
ค่ะ
ตอบตรงๆว่า
ครับ
โชคดีมากครับที่หลังจากที่เรามีหนังสือเชิญไป ครั้งแรกก็ปฏิเสธมาว่าไม่อยู่ไม่สะดวกแล้วก็เกรงเรื่องปัญหา ความไม่ปลอดภัยอะไรต่างๆแต่พอถึงเวลาท่านคงได้คิดนะครับว่า
อืม ครับ
การมาให้ข้อมูลข้อเท็จจริงกับทางองค์กรตรวจสอบเนี่ยน่าจะเป็นทางออกที่จะสร้างความกระจ่าง
ครับ ครับ
ค่ะ
ให้กับสังคมด้วยให้กับชีวิตตัวเองด้วยนะครับ
ครับ
อืม
ท่านก็ได้เข้ามาด้วยความสมัครใจแล้วก็
เซียนอุมาด้วยตัวเองเหรอฮะ
อ๋อ ค่ะนานหรือยังคะ
มาด้วยตัวเองมาด้วยความสมัครใจก็ผ่านมาเดือนที่แล้วนี่เอง
ค่ะ
เมื่อ
อ๋อ
เพียงแต่ว่าก็เราก็เพื่อเซฟไว้นิดนึงก็
มกราคม ปิดข่าว
ไม่อยากจะไปประโคมข่าวให้เขา
อื
ค่ะค่ะ
กระทบอะไรมาก
ม
ค่ะ
แต่ข้อเท็จจริงเราก็ได้มีการทั้งจดบันทึกปากคำแล้วก็บันทึกเสียงของการ
อืม อืม
สอบถามข้อเท็จจริงเนี่ยท่านก็เต็มใจให้ข้อเท็จจริงทั้งหมด
อืม อืม
ให้กับเรานะครับ ครับก็สรุปแล้วก็คือขณะนี้เราได้ข้อเท็จจริง
ครับ
เกี่ยวกับเงิน20ล้านว่าท่านยอมรับว่าเงิน20ล้านบาทนั้นน่ะ
ครับ
ท่านเป็นคนเอามาบริจาคในนามของ5โรงหล่อ
ห้าลงโล
นะครับถามว่าเงินที่เอามาจากบัญชีไหนเราก็ตามไปดูบัญชี
อืม ค่ะ
ครับ
ท่านก็ยืนยันว่าใช่เป็นบัญชีของสยามปุระนะซึ่งเป็น
ของท่าน
โรงหล่อที่อยู่ของท่านเองนะครับ
อืม
อือหือ
แล้วก็ในทางตรวจสอบท่านก็เปิดเผยแสดงหลักฐานว่า
ครับ
ท่านค่อนข้างจะมีบทบาทในเรื่องของการช่วยเหลือการให้ความคิดเห็นรวมทั้งกลุ่มงานแนะนำในเรื่อง
ครับ ครับ
การแก้ไขปัญหา
ครับ ครับ
ระหว่างงานของ5บริษัทนี้
ค่ะ
อืม
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านบอกว่าเอาเงินมาจากไหนบริจาคก็มาจากเงินส่วนที่ทาง5โรงหล่อเนี่ยได้ทยอยจ่ายให้ท่านเป็นค่าใ
ครับ ครับ ครับ
ที่ปรึกษา
ช้จ่ายเป็นค่าที่ปรึกษานะครับ
อืม
ซึ่งเราก็ได้ตรวจสอบดูแล้วเท่าที่ท่านมีการมอบเนี่ยแล้วก็5โรงหล่อก็ยืนยันเนี่ยก็ไม่มีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นนอกเหนือจากนี้รวมๆแล้วก็ลักษณะเป็นการร่วมกันลงขันกันให้ได้20ล้านเพื่อ
สรุป ครับ ครับ
เป็นค่าที่ปรึกษาให้กับ
โอเค
เซียนอุนี้นะครับ
ค่ะ
อ๋อครับ
มีก้อนเดียวเองเลยใช่ไหมคะ
ครับแต่ว่าไม่ใช่เป็นก้อนเดียวเป็นการทยอยรับนะครับแต่
แต่รวมทั้งหมดมีแค่20 ล้านไม่มีมากกว่านี้
ครับรวมกันแล้ว 20ล้านค่ะเราดูแล้วไม่มีมากกว่านี้ซึ่งในทาง โรงหล่อที่เป็นคนจ่ายค่าใช้จ่ายตัวนี้เนี่ยทางสตง.ก็ขอตรวจสอบทางบัญชีการเงินเพื่อสอบยันในข้อเท็จจริง
ครับ
ค่ะ
ครับ
นะซึ่งช่วงนี้ก็อยู่ในระหว่าง ที่เขากำลังปิดบัญชีเพื่อจะไป
ครับ
แสดงค่าใช้จ่ายต่อกรมสรรพากรนะฮะซึ่งเราจะติดตามในเรื่องการ
อืม
ลงบัญชีแล้วก็การ เสียภาษีทางด้านสรรพากรนะซึ่งทางโรงหล่อแต่ละแห่งเขายืนยันว่าเขามีค่าใช้จ่ายเป็นค่าโสหุ้ยหรือ management fee เนี่ย
อืมอืม อืม อื ม อืม
ประมาณไม่เกิน 10% นะฮะซึ่งเขาก็อยู่ในเกณฑ์ที่เขาพอจะ
ค่ะ
เจียดจ่ายเป็นค่าใช้จ่ายจากส่วนที่เขาควรจะกำไรอะไรทำนองนี้ครับ
อืมอืม
อืมก็ต้องไปดูยอด
ก็ยังดูแล้วยังไม่ได้เกินอะไรที่จะเกินความเหมาะสม
ครับ ครับ โอเค
ค่ะ
ครับในทางบัญชีในทางสรรพากรก็พอรับได้ครับ
ครับ ครับครับสรุปว่า5โรงหล่อร่วมกันจ่ายเงิน20ล้าน ให้กับเซียนอุเป็นค่าที่ปรึกษาค่าประสานงานอะไรก็แล้วแต่
อืม
ครับ
ต่อมาไอ้เจ้า20 ล้านที่เซียนอุได้ไปนั้นก็ประสงค์จะคืนกลับไปที่5โรงหล่อแต่5โรงหล่อบอกว่าไม่รับคืนเอาไปบริจาคมูลนิธิ
อืม
ดังนั้นจึงเกิดภาพการตีเช็ค
บริจาคให้กองทุนครับยังไม่ถึงมูลนิธิเลยครับ
อ๋อเป็นกองทุนตอนนั้น
ทางกองทุนราชภัฏกันนะครับดังนั้นจึงเกิดการตีเช็คออกจาก
ครับครับ
สยามปุระ
บริษัทสยามปุระของเซียนอุไปที่กองทุนเป็นจำนวนเงิน20 ล้านบาท
ครับครับซึ่งทาง
อืม
กองทุนก็ได้ออกไปแต่รับเงินลงรับเข้าบัญชีถูกต้องครับ
และ
อืม
คำถามก็ค
ออกไป
ือทำไมต้องคืน20 ล้าน ทำไมจึงต้องไม่รับคืนทำไมจึงต้องออกมาในรูปของการเอา20 ล้านไปบริจาคกองทุน
ครับครับคือตามถ้อยคำข้อเท็จจริงที่ตอบมาเนี่ยท่านบอกว่า พอดีหลังจากที่ได้รับไปเนี่ยเอาไปเงินไปทำวัดส่วนหนึ่งแล้วก็ได้ข้อจากหลายฝ่ายนะที่ให้ข้อคิดเห็นว่าในการช่วยเหลืองานนี้เนี่ยที่ไปช่วยแก้ปัญหาเนี่ย
ครับ
ไม่ควรที่จะ
ครับ
ไปรับ ผลประโยชน์ตัวนี้จาก
ครับ
ลงหล่อแม้ว่าเขาจะให้โดยสมัครใจหรือยังไงก็ตามเพราะ
ครับ
ค่ะ
ฉะนั้นมีวิธีการที่ท่านเซียนอุคิดได้ก็คือ เมื่อเห็นว่ามีข้อติติงอย่างนี้แล้วเนี่ยท่านก็เลยคิดว่าแสดงให้เห็นถึงว่าเจตนาที่ทำเนี่ยไม่ได้มีหวังผลอะไรเพราะงั้นไอ้เงินที่เอาไป
ครับครับครับ อืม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 
สร้างวัดอีกวัดหนึ่งเนี่ยก็ไม่เป็นไรก็ท่านก็รับผิดชอบเองเพราะฉะนั้นท่านก็เลยเอาเงินส่วนที่
อืม อืม มาคืน
รวมแล้วที่ได้รับมา20 ล้านเนี่ย มาบริจาค
มาคืน
คืนกองทุน
คืน นะ
มาคืน
ราชภัฏ
มาคืนห้าโรงหล่อไม่รับคืนก็เลยเอาไปบริจาคกองทุนอืม
ก็เท่ากับ ใช่ครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลส่วนหนึ่งนะครับแต่ว่า
อืมอืม ละค
สิ่งที่สตง.พยายามพิสูจน์ก็คือการทำงานที่ได้รับค่าตอบแทนเป็นค่าที่ปรึกษานั้นมีความสมเหตุสมผลหรือไม่นะครับ
ร ครับ
อืม
เราก็มีข้อเท็จจริงที่ท่านเองก็ยืนยันว่าจาก องค์ละ70 กว่าล้านเนี่ยก็เหลือแค่45 42 ล้านหรือบางองค์ที่ยากหน่อยก็50 ล้าน
อืม
แล้วก็บางองค์หล่อไปแล้วมีปัญหาก็อาจจะต้องมาช่วยกันระดมสมองช่วยกันหาทางทำไงให้มันทันเวลา
อืม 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 โอเค
ก็พวกนี้ก็คืองานที่เซียนอุทำ
โอเค
แล้วก็เซียนอุก็ไม่ได้เป็นนักเลงหัวไม้ที่
อืม
โอเค
อยู่ดีๆมาถึงก็ขู่เอาตังค์ใคร
โอเค
แต่ว่าดูจากผลงานดูจากการสร้างพระลงหล่อสยามปุระก็มีผลงาน
อืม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  โอเค
ค่ะ
โอเค
อันนี้คือข้อเท็จจริงฮะแต่สุดแท้แต่สังคมจะวินิจฉัย
ครับ ครับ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  โอเคสรุปก็คือ ในมุมมองของสตงเมื่อสอบถึงจุดนี้นั้นนะครับเซียนอุก็ไม่ผิดห้าโรงหล่อก็ไม่มีปัญหาถูกไหมฮะ
ค่ะ
นะฮะเรียบร้อยดีนะฮะ20 ล้านไม่ใช่ เงินใต้โต๊ะไม่ใช่ kickback นะฮะไม่ใช่เงินทอนแต่เป็นค่าที่ปรึกษาในทางธุรกิจจริง
คือตอนนี้เราก็เหลืออยู่ประเด็นเดียวครับต้องหาที่มาของคำว่าค่าหัวคิวเนี่ยหมายถึงอะไรยังไงเนี่ยนะฮะก็เหลือสอบอยู่นิดเดียวแล้วเราก็จะขอท่านสตช.เนี่ยว่าแถลงข้อเท็จจริงเราพร้อมแล้วครับที่จะแถลงข้อเท็จจริงหลังจากมีข้อเท็จจริงต้องถามเพิ่มอีกปากสองปากเท่านั้นเอง
ๆโอเคโอเค เข้าใจว่ารอสอบปากคำอีกสองนายทหารใช่ไหมครับ
อันนั้นผมว่าไม่จำเป็นต้องรอแล้วครับเพราะว่าไม่รู้จะไป หาที่ไหนนะครับแต่ว่ามันมีคนที่เกี่ยวข้องที่พอจะอ้างอิงได้นะฮะแล้วเราก็ไปถามข้อเท็จจริงเพิ่มเติมตรงนี้เพื่อให้เกิดความชัดเจน
โอเคโอเคโอเคไอ้ที่บอกว่า
จะได้เกิดความสบายใจ
โอเคที่บอกว่าได้ทำหนังสือไปที่กองทัพบกเพื่อขอสอบนายทหารชั้นผู้ใหญ่บางนายนั้นนะครับหนึ่งหรือสองนายครับ
ที่สอบ
ก็ทางสตงเนี่ยแบ่งงานกับทางปปท.ทำอยู่นะครับในส่วนของสตงนี่เราได้สอบถามไปแล้วส่วนหนึ่งนะฮะแต่ในส่วนของปปท.ท่านก็เห็นว่ายังต้องมีสอบถามเพิ่มเติมอีก
อืมอืม อืม
แต่ว่าจำนวนน่าจะไม่เกิน2ท่านนะครับ
ไม่
ค่ะ
ก็น่าจะได้ข้อยุติแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเราจะมาแถลงข้อเท็จจริงต่างฝ่ายที่ตรวจกันมาแล้วได้ข้อสรุปในทิศทางที่ตรงกันหรือไม่
เกินสอง ครับครับ ครับ ครับ
นะครับคือเราไม่ได้ทำงานร่วมกันนะ
ครับ ครับ
ค่ะ
เราทำงานแยกกัน
ครับ
แยกกัน
แต่สุดท้าย
ครับ
จะแถลงพร้อม
เอาข้อเท็จจริงมา
โอเคโอเค
สรุปทางผมก็เห็นว่าได้ข้อสรุปแล้วทางปปท.เห็นว่ามีข้อสรุป
ครับ ครับ
ก็คงต้องกราบเรียนท่านประธานสตช.ว่า
ครับ
เราพร้อมที่จะแถลงข้อสรุปทั้งหมดและ
ครับ
ค่ะ
เพื่อให้มาพิจารณาข้อเท็จจริงร่วมกันว่าจะสรุปว่ายังไงครับ
ค่ะเมื่อไหร่คะ
ก็เดี๋ยวกำลังขอนัดท่านก็เหลือปปท.ท่านจะมีสอบเพิ่มอีก
เพิ่มอีกนิดหน่อย
นิดนึงนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็คงจะนัด กันแล้วก็เรียนประธานสตช.
โอเค ครับ
ว่าเราพร้อมแล้วครับแต่ทางสตงเราพร้อมแล้วครับข้อเท็จจริงมันก็
ครับ ครับครับ โอเค โอเค
เท่าที่สอบมามันก็ไม่หนีไปจากข้อเท็จจริงตรงนั้น
ครับ โอเคสรุปอย่างนี้แล้วกันนะฮะในซีกของทางด้านของสตงนั้นจบละ
จบแล้วครบถ้วน
จบละ
ครับ
อืม
ครับ
โดยเฉพาะไปถอดรหัสได้คำตอบเรื่องเซียนอุละก็ถือว่าจบละซีกของปปทของคุณประยงปิยาจิตเขาขอรอสอบนายทหารอีกสัก
อืม
1-2 นายสักนิดหนึ่งขณะนี้กำลังรอขออนุญาตทางกองทัพบกอยู่ประมาณนั้นถูกไหมฮะ
อันนี้ผมยังไม่ทราบชัดเจนแต่ฟังจากท่านประยงรุก็ยังบอกว่ายังเหลืออีก2ปากที่จะต้องหาข้อเท็จจริงเพิ่มสักนิดหนึ่งแล้วถ้าหลังจากนั้นท่านก็คงไม่ติดใจใน
เขาจะขอข้อเท็จจริงเพิ่มอีก โอเค
ข้อเท็จจริงที่ยุติแล้วครับ
โอเคคุณประยงติดใจประเด็นไหนฮะที่อยากจะสอบทหารเพิ่มอ่ะ
ก็คงจะต้องการความชัดเจนที่มาของ ที่บอกว่าเป็นหัวคิวหรือไม่อะไรนะครับ
อืม
คำว่า
นะเพราะถ้าจุดนั้นถ้ามีข้อเท็จจริงอะไรเราอาจจะต้องมารื้อใหม่
สรุปก็ ครับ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  โอเค
แต่ถ้าข้อเท็จจริงเป็นเรื่องที่ พูดกัน หรือว่าเป็นการพูดแบบชาวบ้านหรืออะไรอย่างเงี้ยอันนั้นก็
ครับ
อืม
ครับ
อีกอันหนึ่งครับ
พูดให้เข้าใจ
เอ๊ะทีนี้ผมสงสัย
อยากจะวางดูว่าตรงนั้นพูดจากหลักฐานอะไรเราจะได้ไปดูข้อเท็จจริงตรงนั้นครับ
อืม
อ๋อหมายความว่าอยากจะไปกับเรียนพลเอกอุดมเดชว่ากันอย่างนั้นหรือเปล่า
ที่เคยพูดคำว่าหัวคิวหรือเปล่าคะ เพื่อไปเคลียร์คำนี้
ก็มีหลายฝ่ายนะผมคิดว่าคำว่าหัวคิวนี่คงไม่ได้เริ่มจากท่านอุดมเดชแต่ว่ามีกระแสที่มาจากทาง
โอเค
ที่พูดเข้ามาถามท่าน
ครับครับครับ
ตอนนั้นนะฮะ
ครับครับ
ค่ะ
ทีนี้ตรงที่ถามเนี่ยน่าจะมีแหล่งข้อมูลอะไรสักแหล่งหนึ่งซึ่งเราต้องเอาตรงแหล่งข้อมูลตัวนี้เพื่อจะมาคลายปมตรงนี้ให้ได้นะครับ
ครับ
อืม
โอเคโอเคแต่คิดว่าภายในเดือนกุมภาเนี่ยจะตั้งโต๊ะแถลงร่วมกันได้นะฮะ
คือทางผมก็คิดคืออึดอัดใจเนี่ยนะเพราะว่าอยากจะพูดข้อเท็จจริงให้หมดเร็วๆนะ
โอเค ก็คือตตงเนี่ย
ครับ
ปิดเคสแล้วแหละว่ากันงั้นเถอะ
รปปท
ครับ
ก็รอทางปปท
ใช่ไหมคะรปปทเท่านั้นแหละที่จะแถลง
ครับ
ปิดเคสแบบ
ร่วม
happy ending นะ
แล้วแต่ข้อเท็จจริงฮะเราก็ทันมีหน้าที่อย่างเดียวคือสะท้อนความจริงให้ประชาชน
โอเค
แล้วก็สื่อมวลชนท่านพิจารณานะครับ
โอเค โอเคโอเค
แล้วก็ยินดีตอบข้อซัก
โอเค
ค่ะ
ถามรายละเอียดทุกอย่าง
ได้ครับ ครับผมขอบคุณมากครับคุณพิสิทธิ์
โอเคเดี๋ยวรอ
ครับ
ครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ว่าค่ะ
ครับขอบพระคุณครับ
ค่ะท่านผู้ว่าสตงนะคะคุณพิศิษฐ์ลีลาวชิโรภาสก็ถือว่าอัปเดต
เราได้ทำหน้าที่อย่างถึงที่สุดแล้วนะ
ค่ะ
<laughs> Happy Ending
Happy Ending จากสตงยังไม่เห็นของปปท ไม่ต่างกัน
เดิมพันกับผมไหม
ว่า
Happy Ending
เหรอโอเคเหมือนคุณผู้ฟังจะรู้เลยนะตอบคล้ายๆแบบนี้เลย
Happy Ending
อืม
พักสักครู่
ค่ะ